ยินดีต้อนรับสู่ตำบลชุมภูพร ตำบลชุมภูพรเป็นหมู่บ้านที่ตั้งขึ้นเป็นอันดับแรกๆของอำเภอศรีวิไล เป็นชนเผ่าไทยย้อ ไม่ทราบว่าอพยพมาจากไหน เพราะอยู่ตั้งแต่ปู่ย่าตายาย เดิมทีคนเรียกชื่อหมู่บ้านว่า บ้านเกียรติ ขึ้นกับอำเภอบึงกาฬจังหวัดหนองคาย มีคนอพยพเข้ามาเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นคนเผ่าภูลาว ภูไทยจากมุกดาหาร และปี 2531 ขึ้นกับอำเภอศรีวิไลจังหวัดหนองคาย ตำบลชุมภูพรแบ่งการปกครองออกเป็น 13 หมู่บ้าน มี 1,920 หลังคาเรือน มีประชากร 8,677 คน มีองค์การบริหารส่วนตำบล1แห่ง โรงเรียนขยายโอกาส 2 แห่ง โรงเรียนประถมศึกษา 2 แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียน 2 แห่ง อยู่ห่างจากอำเภอศรีวิไล 5 กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดบึงกาฬ 32 กิโลเมตร ประชาชนประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่น ทำนา ทำสวนยางพารา สถานีอนามัยตำบลชุมภูพร ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 191 หมู่ 6 บ้านโคกสำราญ ตำบลชุมภูพร ก่อสร้างเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2528 มีเนื้อที่ประมาณ 5 ไร่ จนเมื่อปีพุทธศักราช 2553 ได้ยกระดับเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลชุมภูพร ได้มีการพัฒนาในเรื่องของงานวิชาการ งานบริหารงานสร้างเสริมสุขภาพ และงานบริการที่มีคุณภาพมาโดยตลอด ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพที่ได้มาตรฐาน บริการแบบองค์รวม ประสานการมีส่วนร่วมภาคีเครือข่าย มุ่งหมายชุมชนสุขภาพดี โดยมีการตั้งพันธกิจร่วมกันเพื่อมุ่งสู่วิสัยทัศน์ที่ตั้งไว้ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลชุมภูพร โดยการนำของนายณรงค์วิทย์ขุนพิจารณ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล พร้อมเจ้าหน้าที่รวม 9 คน ประกอบด้วยพยาบาลวิชาชีพ 2 คน นักวิชาการสาธารณสุข 3 คน ทันตาภิบาล 1 คน ผู้ช่วยทันตาภิบาล 1 คน แม่บ้าน 1 คน มีอาสาสมัครสาธารณสุขทั้งหมด 163 คน จากสภาพสังคมและเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้วิถีการดำเนินชีวิตของคนในพื้นที่เปลี่ยนแปลงไปด้วย คือจะนอนพักผ่อนตอนกลางวัน กรีดยางตอนกลางคืน รับประทานอาหารถุงอาหารสำเร็จรูป มากกว่าการประกอบอาหารกินเอง การดื่มเครื่องดื่มชูกำลังและชากาแฟ และสารเสพติดชนิดกระตุ้นประสาทเพิ่มมากขึ้น การเจ็บป่วยที่พบบ่อยคือ อาการปวดกล้ามเนื้อ แพ้สารเคมี 5 อันดับโรคตามจำนวนครั้งที่เข้ารับการรักษาคือ ความดันโลหิตสูง โรคระบบทางเดินหายใจ โรคเบาหวาน และโรคระบบทางเดินอาหารตามลำดับ สถานการณ์โรคไข้เลือดออกตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึง 9 มิถุนายน 2562 พบผู้ป่วย 9 ราย ซึ่งเจ้าหน้าที่พร้อมภาคีเครือข่าย ได้ออกควบคุมทำลายแหล่งเพาะพันธุ์พ่นหมอกควัน ประชาสัมพันธ์ และออกประชาคมหมู่บ้าน เพื่อให้ชุมชนตระหนัก และช่วยกันเฝ้าระวังและป้องกัน การดำเนินงานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลชุมภูพร มีการทำงานร่วมกันภายใต้ยุทธศาสตร์ การบริหารจัดการ โดยคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ District Health Board โดยมีนายวิทยามูลน้อยสุนายอำเภอศรีวิไลเป็นประธาน และมีคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพระดับตำบล โดยมีนายศรีเทพสุวรรณไตร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลชุมภูพรเป็นประธาน มีคณะกรรมการบริหารระดับเครือข่ายสุขภาพอำเภอศรีวิไลประกอบด้วยโรงพยาบาลศรีวิไลสำนักงานสาธารณสุขอำเภอศรีวิไลและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 5 แห่ง ที่คอยนิเทศติดตาม ควบคุมกำกับการดำเนินงานและงานคุณภาพ การบริการ มีการประสานความร่วมมือซึ่งกันและกันในการแก้ไขปัญหาสุขภาพ ขับเคลื่อนการดำเนินงานสุขภาพโดยยุทธวิธีบวร คือการบูรณาการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคม ท้องถิ่น วัด โรงเรียน หรือหน่วยงานราชการ มีการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ กลยุทธ์ และได้จัดทำแผนปฏิบัติการ ถ่ายทอดแผนสู่การปฏิบัติ โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย โดยสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ระดับครับ การดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข บูรณาการงานตามกลุ่มวัย ประกอบด้วย 5 กลุ่มวัย 5 ประเด็นสุขภาพที่สำคัญในพื้นที่ ตามมาตรการการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ ลดความแออัด เพิ่มการเข้าถึง และได้พัฒนารูปแบบวิธีการทำงานในรูปแบบของทีมหมอครอบครัวตำบลชุมภูพร ดังนี้ การดำเนินงานในกลุ่มเด็ก 0-5 ปี โดยใช้เครื่องมือ DSPM ในปี 2561 ผลงานคิดเป็นร้อยละ 78.47 มีพัฒนาการสมวัยร้อยละ 79.83 สงสัยพัฒนาการล่าช้าร้อยละ 25.75 มีพัฒนาการล่าช้าและส่งต่อทันที 1 ราย คิดเป็นร้อยละ 0.42 การคัดกรองภาวะโลหิตจางในเด็กอายุ 9 เดือนทุกราย และดูแลสุขภาพช่องปาก การดำเนินงานและการดูแลหญิงตั้งครรภ์ ปัจจุบันมีหญิงตั้งครรภ์ในตำบลชุมภูพรจำนวน 19 ราย การให้บริการร้อยละการฝากครรภ์ก่อน 12 สัปดาห์ ปี 2560 ถึง 2562 คือ 75.93 85.71 และ 89.47 ตามลำดับ ร้อยละการฝากครรภ์ 5 ครั้งคุณภาพ ปี 2560 ถึง 2562 คือ 68.52 81.48 และ 84.21 ตามลำดับ การดำเนินงานในกลุ่มวัยทำงาน มีการตรวจคัดกรองเบาหวาน ความดันโลหิตสูง พบกลุ่มเบาหวานรายใหม่จากกลุ่มเสี่ยงร้อยละ 1.09 และพบผู้ป่วยความดันโลหิตสูง จากกลุ่มเสี่ยงร้อยละ 1.74 กลุ่มเสี่ยงได้รับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามโครงการ ส่งเสริมสมรรถนะในการจัดการตนเองของประชาชนกลุ่มเสี่ยง ต่อโรคเมตาบอลิก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลชุมภูพร ผลลัพธ์ กลุ่มเสี่ยงมีการรับรู้ มีการกำกับ และการดูแลพฤติกรรมสุขภาพตนเองเพิ่มขึ้น ค่าดัชนีมวลกาย ค่าระดับน้ำตาลในเลือดลดลง และมีความพึงพอใจต่อกิจกรรมการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในระดับดีมาก การดำเนินงานในกลุ่มผู้สูงอายุ มีระบบการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงในพื้นที่ ระบบการดูแลระยะยาว Long Term Care โดยมีการกำกับร่วมกับภาคีเครือข่ายและทีมสหวิชาชีพ จากโรงพยาบาลศรีวิไลโดยกลุ่มติดสังคม ได้รับการคัดกรองภาวะสุขภาพผู้สูงอายุ จากกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ และจัดตั้งชมรมในกลุ่มติดบ้าน ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพป้องกันการเข้าสู่ภาวะพึ่งพิง และติดตามเยี่ยมบ้านในกลุ่มติดเตียง ได้มีการติดตามเยี่ยมบ้านและจัดระบบสนับสนุน ให้อยู่ในครอบครัวอย่างมีความสุข เช่น หากขาดกายอุปกรณ์ ขาดผู้ดูแล หรือสภาพแวดล้อมในบ้านที่ไม่เหมาะสม ทีมจะประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการจัดหาให้ได้ครบ และเหมาะสม หากประเมินภาวะสุขภาพแล้ว พบภาวะเสี่ยง ก็จะจัดส่งต่อตามระบบต่อไป จากการคัดเลือกประเด็นปัญหาของคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล ของตำบลชุมภูพร เพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกันได้ประเด็นสำคัญคือ การบริหารจัดการขยะและการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง การบริหารจัดการขยะตำบลชุมภูพร พบปัญหาประชาชนไม่มีการคัดแยกขยะ เนื่องจากขาดความรู้และความตระหนักทำให้บ่อขยะล้น ทิ้งขยะตามข้างถนน เป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรค อีกทั้งยังเป็นนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัด ให้ขับเคลื่อนการบริหารจัดการขยะตามโรดแมปการบริหารจัดการขยะมูลฝอย และของเสียอันตราย คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล จึงได้มีแนวทางร่วมกันในการขับเคลื่อน โดยมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชุมภูพรเป็นประธาน พร้อมภาคีเครือข่าย มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ประชาคม จนเกิดกองทุนขยะหมู่บ้านทุกหมู่บ้าน มีผู้ใหญ่บ้านเป็นประธาน มีการจัดทำระเบียบธนาคารขยะกำหนดให้ชุมชนมีการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง เกิดกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์ขยะ มีการนำไปทำปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพ ประชาชนมีรายได้จากการขายขยะ และในปี 2562 นายอำเภอศรีวิไลได้มีนโยบายให้ครัวเรือนทำหลุมขยะเปียกทุกครัวเรือน ทำเสวียนกำจัดขยะอินทรีย์ ส่วนขยะติดเชื้อของผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยทำแผลเองที่บ้าน ผู้ป่วยล้างไตทางหน้าท้อง ให้นำส่งที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และมีรถจากโรงพยาบาลศรีวิไลมาจัดเก็บสัปดาห์ละ1 ครั้ง จากการที่มีระบบการจัดการขยะ ประชาชนแยกขยะได้ถูกต้องทำให้ปริมาณขยะในชุมชนลดลง จากการที่เราได้ทำงานร่วมกับชุมชนเสมือนพี่น้อง ในปี 2561 ทุกภาคส่วนในชุมชน มีส่วนร่วมในการทำผ้าป่า เพื่อปรับปรุงห้องอุบัติเหตุฉุกเฉิน ห้องตรวจโรค ห้องทันตกรรมของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลชุมภูพร ได้งบประมาณจำนวนทั้งสิ้น 538,000 บาท การแก้ไขปัญหาด้านสาธารณสุขของตำบลชุมภูพร เป็นกระบวนการทำงานร่วมกัน เราไม่ได้กังวลว่าจะสำเร็จหรือล้มเหลว ผ่านหรือไม่ผ่าน แต่ที่สำคัญคือมีกระบวนการเรียนรู้และพัฒนาร่วมกัน ทำไป ปรับไป เน้นการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยสหสาขาอาชีพที่ไม่ใช่เพียงสหวิชาชีพ ในวงการแพทย์และสาธารณสุขเท่านั้น เรายังมีภาคีเครือข่ายและชุมชน ร่วมเดินเคียงข้าง ไม่ทอดทิ้งกัน ร่วมแก้ไขปัญหาไปด้วยกัน โดยเน้นบริบทของพื้นที่
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่ามันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ